สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LoreGuy Thailand นะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็ต้องขอขอบคุณและขอโทษทุกๆท่านที่เคยเข้ามาให้กำลังใจและขอให้ผมกลับมาทำ Channel ด้วยนะครับ ที่ผมไม่สามารถกลับมาทำ Channel ได้สักที ซึ่งนั่นก็เป็นเวลาประมาณ สาม ปีนะครับ แล้วถามว่า สาม ปีที่ผ่านมานั้นผมหายไปไหน คือช่วงนั้นเนี่ยตอนที่ผมเริ่มหยุดทำ Channel ไปเนี่ย คือมันเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของผมพอดี ผมย้ายจากกรุงเทพกลับลงมาอยู่หาดใหญ่ แล้วก็มาทำงานในกิจการของที่บ้านใช่ไหมครับ พอกลับมาทำปุ๊บเนี่ยผมต้องเรียนรู้ทุกอย่างใหม่หมดเลย พอเริ่มเรียนรู้อะไรเริ่มเป็นงานเสร็จปุ๊บอาเตรียมตัวแต่งงานต่อคือชีวิตค่อนข้างวุ่นวาย งานที่ผมทำก็จะเป็นแนวแบบเป็นแนวก่อสร้างนะครับ ซึ่งงานก่อสร้างก็มันก็ค่อนข้างกินพลังชีวิตเนาะ แล้ว นั่นก็เป็นสาเหตุหลักๆนี่แหละครับที่ผมไม่สามารถกลับมาทำได้ก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้หลายๆอย่างลงตัวมากขึ้นแล้ว ผมก็ตั้งใจว่าจะกลับมาทำ Channel นี้ จะพยายามให้ต่อเนื่องที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ต่อไปขออนุญาตเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะครับ หัวข้อที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือการสร้าง Space Marine นะครับ เราจะมาดูกันว่ากว่าคนคนนึงเนี่ยจะกลายจากมนุษย์ธรรมดามาเป็น Space Marine เนี่ยเขาต้องผ่านอะไรบ้างนะครับ อย่างที่เรารู้กัน Space Marine เนี่ยคือมนุษย์ดัดแปลงนะครับที่ถูกสร้างขึ้นโดย Emperor of Mankind นะครับ พวกเขาถูกสร้างขึ้นมาให้อึดถึกทนกว่ามนุษย์ทั่วไปนะครับ ซึ่งการที่จะสร้าง Space Marine คนหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็เกิดจากการผ่าตัดและฝังอวัยวะพิเศษเข้าไปในตัวพวกเขานี่แหละครับ ซึ่งอวัยวะพวกนี้เนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถโกงๆเพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ อ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่น กินสมองของคนที่ตายไปแล้วเนี่ย กินเข้าไปปุ๊บได้ความจำเขามาเฉยเลยล่ะโกงไหมล่ะโคตรโกงเลยนะ โอ้รู้หมดเลยเนี่ยแค่ รู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องเป็นสมองด้วยนะ แค่กินเนื้อเขานิดได้ความจำเขามาเลยนะถึงจะไม่ทั้งหมดนะครับแต่ก็ได้ความจำเขามาด้วยได้ความทรงจำเขามาได้ข้อมูลอ่ะแปลว่ายิงศัตรูตายปุ๊บกินเนื้อมันรู้เลยว่าแผนมีอะไรบ้างที่หัวหน้ามันสั่งการมาเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โห คือถ้าตามเนื้อเรื่องตาม lore นะครับ Space Marine เนี่ย มันดูโกงกว่าบนโต๊ะที่เราเล่นกันในเกมมากเลยครับยังไง ติดตามฟังนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ step แรกก็ต้องเป็นการ Recruit เข้ามานะครับซึ่งในแต่ละ Space Marine Chapter เนี่ยเขาก็จะมีวิธีการคัดเลือกของเขานะครับมีคุณสมบัติที่พวกเขามองหาในตัวคนแต่ละคนนะครับว่าใครเหมาะสมจะมาเป็น Space Marine ใน Chapter ของเขา ซึ่ง ที่แน่ๆนะครับ จะต้องมีคุณสมบัตินักรบ และจะดีเข้าไปอีก ถ้าเกิดมีคุณสมบัติของนักฆ่าเลยนะครับ เพราะว่าการมาเป็น Space Marine เนี่ย คือการถูกส่งไปฆ่าศัตรูของมนุษยชาตินะครับ ซึ่งกว่าคนคนนึงจะมาเป็น Space Marine ได้เนี่ย หลังจากถูกเกณฑ์มาปุ๊บ พวกเขาจะต้องได้รับการผ่าตัดฝังอวัยวะพิเศษไป อืม ประมาณ สิบเก้า อวัยวะนะครับ ก็ ไม่ได้เยอะหรอกเนาะ ก็แค่ สิบเก้า ชิ้นเอง ก็ผ่าจนพรุนไปเลย อะไรทำนองนี้นะครับ และการฝังอวัยวะทั้ง สิบเก้า อย่างเนี่ย ก็จะต้องทำตามลำดับขั้นตอนของมันด้วยนะครับ ก็คือจะต้องฝังอวัยวะที่ หนึ่ง ต่อด้วย สอง สาม สี่ ห้า จนถึงอันที่ สิบเก้า นะครับ จะมีการข้ามขั้นตอนกันไม่ได้นะครับ มันเสี่ยงตายสูงมาก แล้วก็ล้มเหลวเปลืองทรัพยากรนะครับ ซึ่งการจะสร้างอวัยวะพวกนี้เนี่ย ต้องใช้ทรัพยากรที่ ล้ำค่ามากๆสำหรับ Space Marine นะครับ ซึ่งมันคืออะไร เดี๋ยวค่อยไปเผยกันตอนท้ายวิดีโอก็แล้วกันนะครับ ซึ่ง โอเค ต่อไปผมขอแทนคำว่าอวัยวะด้วยคำว่า ออร์แกน ก็แล้วกัน นะครับ ออร์แกนที่ หนึ่งถึงสาม นะครับ จะต้องถูกฝังลงไปในคนคนหนึ่งเนี่ย ตั้งแต่อายุ อ่า สิบ ขวบ ไม่เกิน สิบสอง ขวบนะครับ ต้องฝังให้ครบ สาม อย่างละ นะครับ แล้วก็ออร์แกนที่ สามถึงสี่ จะต้องฝังภายในช่วงอายุ สิบสองถึงสิบสาม ปี ออร์แกนที่ สี่ถึงห้า ภายใน สิบสองถึงสิบสี่ ปี ออร์แกนที่ หก ภายในอายุ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด ปีนะครับ ออร์แกนที่ เจ็ดถึงเก้า ถูกฝังพร้อมๆกัน ภายในอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปี ออร์แกนที่ สิบถึงสิบเอ็ด ภายในอายุ สิบสี่ถึงสิบหก ปี ออร์แกนที่ สิบสองถึงสิบสาม ภายใน สิบห้าถึงสิบหก ปี ออร์แกนที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พร้อมกันภายในอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี และสุดท้ายนะครับ ออร์แกน สิบห้าถึงสิบเก้า ภายในช่วงอายุประมาณ สิบหกถึงสิบแปด ปี นั่นแปลว่าการที่เราจะได้ Space Marine คนหนึ่งมาเนี่ย แบบเต็มตัวเลยนะครับ อย่างเร็วคืออายุ สิบหก ปี อย่างช้าอายุ สิบแปด ปีนะครับ ซึ่งก็ สำหรับมนุษย์ก็ถือว่าค่อนข้างเร็วนะ ได้นักฆ่าเต็มตัวแล้วเนี่ย ภายในช่วงอายุแบบประมาณวัยรุ่นอยู่เลย ก็ทันใช้ นะครับ แล้วก็ทุกๆคนไม่ต้องห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังให้ครบเลยว่าออร์แกนที่ หนึ่งถึงสิบเก้า เนี่ย มันคืออะไรบ้างและมีหน้าที่อะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นผมขอไล่เรื่องพื้นๆให้จบก่อนก็แล้วกัน โอเค ในช่วงที่ recruit คนหนึ่งเนี่ย เริ่มได้รับออร์แกนพิเศษชิ้นแรก อ่า เขาจะมีสถานะถูกเรียกว่า Neophyte นะครับ และเมื่อได้รับครบทั้ง สิบเก้า ชิ้น เขาก็จะกลายเป็น Battle Brother นะครับ เป็น Space Marine เต็มตัว แต่ในระหว่างที่ Neophyte แต่ละคนได้รับออร์แกนเนี่ย พวกเขาทุกคนจะต้องได้รับการฝึกและการปรับสภาพร่างกายอยู่เสมอนะครับ ได้รับเรื่อยๆนะครับ ทุกครั้งที่ได้รับออร์แกนใหม่ก็ต้องมามาบำบัดมาปรับร่างกายกันทีนึง ซึ่ง ก็จะมีทั้งหมด สาม แบบด้วยกันนะครับ การบำบัดการปรับร่างกายเนี่ย อันที่หนึ่งคือเคมีบำบัดนะครับ การใช้ยาใช้สารเคมีเพื่อช่วยให้ร่างกายยอมรับ ออร์แกนพิเศษที่ถูกฝังเข้าไปเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ คือเราได้รับสิ่งแปลกปลอมเข้ามาบางทีร่างกายก็อาจจะต่อต้านใช่ไหมครับ นี่ก็เข้าไปช่วยหลอกร่างกายนะครับ ให้ยอมรับได้ง่ายขึ้น ต่อไปการบำบัดจิตนะครับ คือคนเราเนี่ยเวลาโดนผ่าตัดทีขนาดนี้เนี่ย เอ่อมันก็มีความเสี่ยงที่จะเครียดจนเป็นบ้านะครับ มันก็ต้องบำบัดจิตกันบ้าง ต่ออีก อีกเหตุผลหนึ่งที่จะต้องบำบัดจิตนะครับ ก็เพื่อสอนให้ Neophyte เนี่ยหัดใช้ออร์แกน หัดใช้ความสามารถพิเศษ หลายๆ อย่างที่พวกเขาได้รับเพิ่มมานะครับ ซึ่งบางอย่างเนี่ยมันจะต้องถูก activate ด้วยการใช้จิตของพวกเขานะครับ ซึ่งก็ต้องได้รับการสอนการบำบัดก่อนนี่แหละ ถึงจะใช้เป็น ต่อไปก็จะเป็นกายภาพบำบัดนะครับ ก็ ให้ตัวเองคุ้นชินกับร่างกายที่เปลี่ยนไป นะครับ มาถึงเวลาที่รอคอยนะครับ คราวนี้เราจะมาพูดถึงออร์แกนทั้ง สิบเก้า อย่างนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างและมีหน้าที่อะไรบ้าง แล้วก็หากผมอ่านหรือออกเสียง อะไรผิดเนี่ย ยังไงขออภัยล่วงหน้าไว้เลยแล้วกันนะครับ ผมจะพยายามอ่านให้ถูกแล้วกันครับ บางบางคำเนี่ยมันแปลกๆจริงๆ ออกเสียง ไม่ค่อยมั่นใจครับว่าออกเสียงยังไง โอเคครับ ชิ้นที่หนึ่งนะครับ secondary heart นะครับ ซึ่งก็แปลตรงตัวเลย มันคือหัวใจดวงที่สองนะครับ หน้าที่ของมันเนี่ย นอกจากจะช่วยปั๊มเลือดให้ทั่วร่างกายได้เร็วขึ้นแล้ว ยังใช้เป็นหัวใจสำรองได้อีกด้วย หากหัวใจหลักได้รับการบาดเจ็บหรือว่าถูกทำลายนะครับ Space Marine ก็ยังสามารถมีชีวิตต่อได้ด้วยหัวใจดวงที่สองของเขา นะครับ ซึ่งคนเราเนี่ยถามว่ามีหัวใจสองดวงเนี่ย มันจะส่งผลยังไง ผมว่ามันจะทำให้เราอึดขึ้นนะครับ เหมือนแบบว่าเรานึกถึงนักกีฬาที่มีหัวใจที่แข็งแรงเนี่ย ยิ่งแข็งแรง ยิ่ง อึดใช่ไหมฮะ อย่างเช่นแบบยิ่งวิ่งเร็วได้นานขึ้น วิ่งได้นานขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่มีสองอันเลยนะครับ ซึ่งมันได้เปรียบกว่าหัวใจที่แข็งแรงอันเดียวอยู่แล้วนะครับ นี่มีสองอันเลย Double Power นะครับ ชิ้นที่สองชื่อ Osmula นะครับ ซึ่งทำหน้าที่ปล่อยฮอร์โมนพิเศษที่จะทำให้กระดูกของ Neophyte และ Space Marine เนี่ยสามารถดูดซึมสารเซรามิกที่ถูกใส่ลงไปในอาหารของพวกเขาได้นะครับ ซึ่งส่งผลให้กระดูกของพวกเขาเนี่ยแข็งแรงและใหญ่กว่ากระดูกทั่วไป นะครับ ภายใน สอง ปีหลังจากได้หลังจากได้รับออสมูล่าเนี่ยกระดูกของ Neophyte เนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ พวกเขาจะตัวสูงใหญ่ขึ้นอย่างชัดเจนเลย และการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือกระดูกซี่โครงของพวกเขาเนี่ย จะเชื่อมกันกลายเป็นแผ่น plate แผ่นเดียวนะครับ แทนที่จะเป็นซี่ๆนะครับ ซึ่งทำให้สามารถปกป้องอวัยวะภายในของพวกเขาได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ เหมือนใส่เสื้อเกราะให้เหล่าแบบปอดหัวใจ กระเพาะอะไรพวกนี้เลยนะครับ ชิ้นที่สามชื่อ Biscopea นะครับ ทำหน้าที่ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อ และช่วยส่งเสริมการทำงานของออร์แกนต่อๆไปที่ Neophyte จะได้รับหลังจากนี้ นะครับ ออร์แกนชิ้นที่สี่ชื่อ Hemastamen นะครับ ทำหน้าที่ช่วยเพิ่มเซลล์เม็ดเลือดแดงในเลือดของ Neophyte นะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเขายังช่วยส่งเสริมการควบคุมออร์แกนหมายเลขสองและสามที่ได้รับไปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ซึ่งนั่นก็คือ ออสมูล่าและบิสโคเพีย นะครับ การมีเซลล์เม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมีผลดียังไง เท่าที่เคยทราบมานะครับ การมีเซลล์เม็ดเลือดแดงเพิ่มขึ้นเนี่ยทำให้พวกเราอึดขึ้น นะครับ ร่างกายสามารถ ขนออกซิเจนได้เยอะขึ้นนะครับ ภายในมวลเลือดเท่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ถ้าเกิดว่าเรา ลองไปอ่านเกี่ยวกับการโดปเลือดเนี่ยของนักกีฬาในโลกจริงเราเนี่ยครับก็จะได้ข้อมูลมากขึ้นนะครับว่ามันส่งผลยังไง ซึ่งการโดปเลือดเนี่ยถูกแบนนะครับจากการแข่งขันกีฬานะครับ มันโกงนะครับ ชิ้นที่ห้าชื่อ Laraman's Organ นะครับ ทำหน้าที่สร้าง Laraman Cell ที่จะไปเกาะอยู่กับเม็ดเลือดขาวของ Space Marine นะครับ Laraman Cell เนี่ยส่งผลให้แผลของ Space Marine เนี่ยตกสะเก็ดและปิดแผลได้แทบจะทันทีเลยนะครับ แปลว่าเมื่อ Space Marine ได้รับบาดแผลเนี่ยก็แผลปิดทันทีเลยนะครับ โดนยิงปุ๊บปั้งแผลปิดเลย โดนตัดแขนชบแผลปิดเลยเหมือนกัน นะครับ ซึ่งช่วยป้องกันการเลือดไหลจนตายนะครับ การ bleed out ช่วยป้องกันได้ดีมากนะครับ ทำให้เราฆ่า Space Marine เนี่ยยากมากครับ ดีที่สุดตัดหัวมันนะครับ ตายชัวร์ นะครับ แผลปิดก็ช่างมันนะครับ ยังไงก็ตายอยู่ดี ชิ้นที่หกชื่อ Catalepsean Node นะครับ ช่วยให้ Space Marine สามารถทั้งนอนหลับ และตื่นได้ในเวลาเดียวกันนะครับ โอ้ อันนี้แปลกดีนะครับ น่าสนใจ มันน่าสงสัยดีนะครับ ว่ามันรู้สึกยังไงทั้งตื่นและนอนในเวลาเดียวกันนะครับ <laughs> โกงดีนะครับ พูดถึงเรื่องโกงๆ อ่า อ่าซึ่ง การที่จะทั้งหลับทั้งตื่นในเวลาเดียวกันนะครับทำได้ยังไงมันทำโดยการปิดสมองบางส่วนเพื่อพักผ่อนและเปิดบางส่วนเพื่อให้ Space Marine เนี่ยยังสามารถทำภารกิจได้ตามปกติ แล้วก็ด้วยความสามารถของออร์แกนนี้นะครับ Space Marine คนหนึ่ง นอนเพียง สี่ ชั่วโมงก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับแถมยังสามารถออกรบได้ต่อเนื่องถึง สอง สัปดาห์โดยไม่ต้องนอนเลยอีกด้วยนะครับคือเขาทั้งทั้งนอนทั้งตื่นในเวลาเดียวกันนะครับก็คือเขาสามารถ active ได้ต่อเนื่อง สอง สัปดาห์นะครับ ยังอึดนะครับผมนี่อดนอน หนึ่งวันก็ โอ้โหกงกงแล้วครับเบลอแล้ว ออร์แกนชิ้นที่เจ็ดชื่อ Preomnor นะครับมันคือกระเพาะอันที่สองนะครับจะถูกฝังเข้าไปในร่างกายให้อยู่ในตำแหน่ง ข้างหน้าของกระเพาะหลักนะครับไอกระเพาะอันเดิมของเรานี่แหละครับ ทำหน้าที่ช่วยกรองสารพิษออกจากสิ่งที่ Space Marine กินเข้าไปนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นพวกแบบของเน่าเปื่อยอะไรพวกนี้นะครับไม่ถึงกับยาพิษทีนะครับอันนั้นเป็นหน้าที่ของออร์แกนอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะช่วยกำจัด ยาพิษเลยนะครับ แล้วก็มีอีกหน้าที่หนึ่งคือช่วยดักสิ่งที่กระเพาะไม่สามารถย่อยได้ออกไปเพื่อกำจัดทิ้งนะครับ ซึ่งเขาจะมีช่องในการกำจัดของเขานะครับเขาไม่ได้ชี้แจงชัดเจนว่ากำจัดออกทางไหนแต่ก็น่าจะเป็นผ่านการถ่ายหนักนะครับเดาว่าอย่างนั้น นะครับ ชิ้นที่แปดชื่อโอโมฟาเกียครับผม ทำให้ Space Marine สามารถเรียนรู้หรือเก็บเกี่ยวข้อมูลต่างๆได้ผ่านการกินเนื้อ หรือเลือดของสิ่งมีชีวิตนะครับนั่นคือตัวที่ผมเกริ่นไปต้นวิดีโอเลยอันนี้ผมว่าเป็นความสามารถหนึ่งในอันที่โกงที่สุดแล้วแหละผมชอบอันนี้นะครับคือมันไม่ต้องไปกินของแยงๆแบบสมองก็ได้นะครับมันน่ากลัวคือกินเนื้อเฉยๆก็ได้เอาเนื้อชาวบ้านมาปิ้งกินแล้วก็ได้ความทรงจำโอ้โห โคตรเทพเลย แต่ผมไม่ได้เป็นโรคจิตนะผมไม่ได้ชอบกินคนนะผมแค่แบบว่านี่มันแค่เรื่องสมมุติเนาะ อ่า แล้วก็ไอออร์แกนตัวเนี้ยผมเคยอ่านเจอการทำงานของมันใน ไม่ใช่อ่านเจอสิเรียกว่าฟังมาดีกว่าเพราะเป็น audio book ของทาง จี ดับเบิลยู นะครับ ซึ่งใน audio book นั้นน่ะ มันมีเนื้อหาว่า เมื่อ Space Marine คนหนึ่งเนี่ย กินสมองของ Space Marine อีกคนหนึ่งที่ตายไปแล้วไปนะครับ ทำให้เขาเนี่ยได้รับความทรงจำบางส่วนของ Space Marine ที่ตายไปแล้วนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นแบบความทรงจำแบบล่าสุดก่อนที่เขาจะ เสียชีวิต นะครับ ก็เขารู้หมดเลยว่าใครเป็นคน ยิง Space Marine คนนี้ตายนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้ Space Marine คนนี้มาทำอะไรนะครับแล้วก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับแผนของ อ่าไอ้ฝั่งตรงข้ามด้วยก็แล้วกันนะครับซึ่ง แม่งโกงอ่ะ ยิ่งกว่านักสืบอ่ะ <laughs> ชอบชอบชอบครับออร์แกนตัวนี้ผมว่ามันเจ๋งดี ชิ้นที่ เก้า คือ Multi-Lung นะครับ เป็นปอดชุดพิเศษที่ทำงานควบคู่ไปกับปอดเดิมนะครับ ปอดชุดนี้สามารถกรองอากาศได้เป็นอย่างดี ทำให้ Space Marine หายใจได้แม้อากาศจะเป็นพิษนะครับ ก็แปลว่า ปอดชุดพิเศษเนี่ยทำหน้าที่กรองสารพิษในอากาศให้กับ Space Marine นะครับ แต่ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถหายใจสารพิษแบบเบาๆได้อะถ้าเกิดว่าเป็นพิษหนักๆแรงๆเนี่ยก็คงต้องใส่หน้ากากอยู่ดีนะครับ แต่ก็ นี่ก็โกงละเนาะ ชิ้นที่ สิบ นะครับ ชื่อ Oculobe นะครับทำหน้าที่ปล่อยฮอร์โมน และยีนที่ทำให้ตาของ Space Marine เนี่ยสามารถรับการดัดแปลงจาก Apothecary ได้นะครับ การดัดแปลงนี้จะทำให้ Space Marine สามารถมองเห็นในที่มืดได้อย่างชัดเจน นะครับ ซึ่งไอ ชิ้นที่ สิบเอ็ด ชื่อ Lyman's Ear นะครับ คือหูคู่ใหม่ที่จะมาแทนที่หูคู่เดิมเลยนะครับ ก็คือต้องผ่าหูคู่เดิมออกแล้วก็ติดตั้งเป็นตัวนี้แทนนะครับ ช่วยป้องกันไม่ให้เวียนหัว และไม่ให้มีอาการเมารถเมาเรืออะไรทำนองนี้นะครับ เพิ่มความสามารถในการได้ยินเสียงต่างๆ และกรองเสียงบางประเภทออกได้ด้วย นะครับ หูไลแมนเนี่ย มีหน้าตาเหมือนหูปกติเลยนะครับ ไม่ใช่หูเหล็กหรือหูแหลมเป็นเอลหรืออะไรนะครับ ก็คือหน้าตาแบบหูปกติเลย แต่มีความสามารถดีขึ้น เดาว่า มันช่วยให้พวกเขาเนี่ยสมมุติว่าได้รับแรงกระแทกจากการระเบิดก็แล้วกัน แล้วก็จะไม่มานั่งหัววิ่งวิ่งวิ่งเหมือนคนทั่วไป นะครับ แล้วก็ช่วยกันการที่แบบว่าไม่ว่าเขาจะขึ้นพาหนะแบบไหนเนี่ยเขาก็จะไม่เมานะครับ ไม่เกิดอาการวิงเวียนศีรษะ เจ๋งครับ ออร์แกนที่ สิบสอง ครับ ชื่อ Sus and Membrane นะครับ ออร์แกนชิ้นนี้จะถูกติดตั้งไว้กับสมองนะครับ สมองของ Space Marine เลย ทำให้ Space Marine สามารถปรับตัวเองเข้าสู่สถานะ Suspended Animation ได้ หากเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ มันเหมือนแบบว่าเป็นระบบชัตดาวน์จำศีล นะครับ ในสภาพนี้เนี่ย Space Marine จะสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานหลายปีเลยนะครับ โดยไม่ต้องทำอะไรเพื่อรอการช่วยเหลือนะครับ มี record ว่า Space Marine คนหนึ่งเนี่ยสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยการเข้า Suspended Animation เนี่ยได้นานถึง ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีเลยนะครับ แต่การที่จะปลุก Space Marine จากสถานะนี้ได้เนี่ยจะต้องใช้วิธีรักษาและบำบัดแบบพิเศษเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แบบว่าไปเสร็จปุ๊บเขย่าเขย่าเอ้ยตื่นตื่นแล้วก็ โหฟื้นเฉยเลย คืออย่าลืมว่าเขาบาดเจ็บสาหัสนะครับ มันก็ต้องได้รับการรักษาก่อนในระดับใน ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อย กระตุ้นให้ตื่นขึ้นมานะครับ ออร์แกนชิ้นที่ สิบสาม นะครับ ชื่อ Melachromic Organ นะครับ ทำหน้าที่ช่วยปรับปริมาณเมลานินในผิวของ Space Marine เพื่อปกป้อง Space Marine จากแสงแดดและรังสีต่างๆนะครับ แบบนี้แปลว่า Space Marine เนี่ยสามารถเปลี่ยนสีผิวได้นะครับ ตามสภาพแดดและรังสีนะครับ ต่อไปออร์แกนชิ้นที่ สิบสี่ นะครับ ชื่อ Oolitic Kidney นะครับ ก็คือเป็นไตพิเศษนี่เอง เมื่อทำงานคู่กับหัวใจดวงที่สองแล้ว จะทำให้ Space Marine สามารถกำจัดสารพิษต่างๆออกจากกระแสเลือดของเขาได้อย่างรวดเร็ว นี่ ไอ้นี่คือตัวที่ทำให้ Space Marine เนี่ยเมื่อได้รับยาพิษเลยก็แล้วกันครับ อืม ไม่ตายครับ รอดแน่นอน แต่ว่าการกำจัดพิษนี้เนี่ยจะต้องแลกมากับการที่ Space Marine คนนั้นเนี่ย คนที่ได้รับพิษเนี่ย จะหมดสติไปนะครับ จากการทำงานของ Oolitic Kidney หน้าที่ประจำวันของไอ้ไตพิเศษเนี่ยในวันที่ Space Marine ไม่ได้รับสารพิษ ไม่ได้รับยาพิษอะไรนะครับ ก็คือการมอนิเตอร์การไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะต่างๆนะครับ นั่นคือหน้าที่ประจำวันของเขา ชิ้นที่ สิบห้า ชื่อ Neuroglottis นะครับ ชิ้นนี้เนี่ยช่วยเพิ่มความสามารถในการรับรสชาติของ Space Marine อย่างมหาศาลนะครับ ทำให้พวกเขาสามารถระบุได้เลยว่าสารเคมีที่พวกเขาได้ชิมไปเนี่ยมันคืออะไรนะครับ คือการชิมสารเคมีอะไรพวกนี้เนี่ยมันไม่อันตรายต่อ Space Marine เพราะเขามีออร์แกนที่ชื่อว่า Preomnor นะครับ ไอ้ท้องพิเศษแล้วก็มีไตพิเศษด้วยช่วยกรองนะครับ เพราะฉะนั้นชิมมั่วได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้ระบุสารเคมีได้ แล้วก็ว่ากันว่าด้วยการลิ้มรสเนี่ยสามารถระบุบุคคลได้ด้วยนะครับ ก็อืมก็คงต้องเคยชิมคนคนนั้นนะครับ ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน แต่ว่าช่วยเพิ่มความสามารถในการรับรสชาติของ Space Marine ชิ้นต่อไปนะครับ ชิ้นที่ สิบหก ชื่อ Mucranoid นะครับ ออร์แกนชิ้นนี้เนี่ยผลิตสารพิเศษตัวหนึ่งที่ Space Marine สามารถปล่อยออกมาทางรูขุมขนเพื่อเคลือบร่างกายของพวกเขา สารตัวนี้จะช่วยปกป้อง Space Marine จากความร้อนและความเย็นจัดได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถช่วยปกป้องจากการอยู่ในพื้นที่สูญญากาศได้ด้วยนะครับ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ในระยะเวลาไม่นานมากนะครับ แต่ก็ยังดีกว่ามนุษย์ทั่วไปที่ไม่มีสารตัวนี้เลยนะครับ ก็ออกไปปุ๊บก็ตายทันที แทบจะทันทีอย่างนั้นก็แล้วกัน ออร์แกนตัวนี้จะถูก activate ได้ก็ต่อเมื่อได้รับการกระตุ้นจากภายนอกเท่านั้นนะครับ ผ่านการฉีดยาอะไรประมาณนี้ก็คือไม่ใช่ว่าสามารถ activate ได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แบบไม่ได้รับการเตรียมตัวมาอยู่ดีๆ เจอความร้อนจัดแล้วสารตัวนี้จะออกมาไม่นะครับ มันจะต้องถูกเตรียมการล่วงหน้าโดยหน่วยรบของเขานั่นแหละ คือเมื่อรู้ว่าจะส่ง Space Marine เข้าไปในพื้นที่ที่มีความร้อนจัดหรือเย็นจัดเนี่ย ก็จะต้องได้รับการฉีดยากระตุ้นก่อนนะครับ เพื่อที่สารตัวนี้จะถูกปล่อยออกมานะครับ เพื่อ activate organ ตัวนี้ ต่อไปชิ้นที่ สิบเจ็ด นะครับ อ่า ใกล้หมดละ ชื่อ Belcher's Gland นะครับ มันคือต่อมพิษที่ถูกติดตั้งไว้กับต่อมน้ำลายของ Space Marine นะครับ ซึ่งแปลว่า Space Marine สามารถพ่นพิษได้นะครับ โอ้โห เคยทราบกันไหมฮะ คือความสามารถเนี้ย มันไม่มีในเกมนะครับ ไม่เคยมีเลยว่า โอ้โห ไหนท่าพ่นพิษของ Space Marine เฮ้ย ยอมจ่าย ซี พี ใช้ Stratagem ก็ได้ ก็ไม่เห็นมีเลย ไอ้พ่นพิษเนี่ย แล้วพิษนี้ไม่ธรรมดาด้วยนะครับ ว่ากันว่าพ่นไปปุ๊บตาบอดเลย แถมไอ้พิษเนี่ยยังสามารถละลายเหล็กได้ด้วยนะครับ มันเป็นกรดด้วย โอ้โห ขอหน่อยเหอะ เดี๋ยวจะเอาไปพ่นใส่เกาะไอ้พวก Tau Empire แม่งเอาให้ละลายเลย เอ้ยเอ้ยผมไม่ได้เคือง Tau Empire นะ จริงๆผมก็เคยเล่น Tau Empire แต่พอดีพอพูดถึงเหล็กปุ๊บผมนึกถึง Tau Empire ก่อนเลย อ่าพ่นใส่ Necron ด้วยก็ได้ เออ ผมไม่ได้เกลียด Necron นะ อ่า ชอบนะ มันเท่ มันเท่ Void Dragon โคตรเท่เลย <laughs> ออร์แกนชิ้นที่ สิบแปด Progenoid นะครับ นี่คือออร์แกนชิ้นแบบพระเอกเลย เป็นตัวสำคัญมากๆสำหรับ Space Marine Chapter ทั้งหลายเลยนะครับ มันเป็นต่อมที่มีหน้าที่คอยดูดและกักเก็บข้อมูลทาง ดี เอ็น เอ และพันธุกรรมของออร์แกนพิเศษทั้งหมดในร่างกายของ Space Marine คนนั้นๆเลยนะครับ เมื่อกักเก็บกักเก็บข้อมูลได้เพียงพอแล้ว ต่อม Progenoid เนี่ยจะกลายเป็น Gene Seed นะครับ ผมว่าทุกคนเนี่ยที่ชอบ Space Marine เนี่ยคุ้นเคยกับคำว่า Gene Seed ดีนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะค่อยอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับ Gene Seed อีกทีหนึ่ง หลังจากที่กลายเป็น Gene Seed ปุ๊บเนี่ย มันก็จะพร้อมให้ Apothecary เนี่ยมาเก็บเกี่ยว Gene Seed ออกไปจาก Space Marine คนนั้นๆนะครับ ซึ่งมันเป็นการปลูก Gene Seed ในร่างกายของ Space Marine นะครับ ซึ่ง Space Marine หนึ่งคนเนี่ยจะมี Progenoid Gland ถูกฝังเข้าไป สอง อันนะครับ แปลว่า Space Marine หนึ่งคนเนี่ยสามารถผลิต Gene Seed ได้ถึง สอง อันนะครับ การเก็บเกี่ยว Gene Seed ออกมาเนี่ยไม่ได้แปลว่า Space Marine คนหนึ่งจะต้องตายนะครับ หลังจากถูกเก็บเกี่ยว มันไม่ใช่แบบนั้น มันสามารถถูกเอาออกมาได้อะไอ้ Apothecary มันมีวิธีของมันนะครับ เห็นไอ้ไอ้สว่านติดมือมันไหมไอ้นั่นนะใช้เจาะเอา Gene Seed ออกมาได้ แต่ส่วนใหญ่แล้ววิธีนั้นน่ะคือใช้เอา Gene Seed ออกจาก Space Marine ที่ตายแล้วนะครับ ซึ่งถามว่าอ้าวแล้วทำไมเพิ่งมาเอาออกตอนตายล่ะ คือบางทียังไม่ได้รับการตรวจไง ว่าไอ้ Progenoid Gland เนี่ยมันกลายเป็น Gene Seed เรียบร้อยแล้วหรือยัง ก็ออกไปรบตายเสร็จแล้วก็เจาะเอาออกมาก่อนก็แล้วกัน แนวโน้มคือมันเป็น Gene Seed แล้วแหละ แล้วก็ผมอ่านไม่เจอนะครับว่ามันใช้เวลานานแค่ไหนกว่า Progenoid Gland เนี่ยจะกลายเป็น Gene Seed อย่างเต็มตัวนะครับ เอาเป็นว่าณปัจจุบันเนี่ย การเก็บเกี่ยว Progenoid Gland เนี่ยเป็นวิธีเดียวที่ทาง Space Marine Chapter ทั้งหลายเนี่ยจะสามารถผลิต gene seed เพิ่มได้นะครับ ซึ่งถึงได้บอกว่ามันเป็นพระเอกเลยนะครับ เจ้า Progenoid เนี่ย มาถึงออร์แกนชิ้นสุดท้ายนะครับ ออร์แกนชิ้นที่ สิบเก้า มีชื่อว่า Black Carapace นะครับ มันคืออะไร มันเป็นเหมือนแผ่นพลาสติกสีดำธรรมดาเนี่ยครับ หน้าตามันประมาณนั้นนะครับ เป็นแผ่นพลาสติกสีดำบางๆ ที่ถูกฝังไว้ใต้ผิวหนัง ช่วงหน้าอกของจนถึงสะโพกของ Space Marine นะครับ หรือที่เขาเรียกว่า Torso นะครับ ทำหน้าที่ส่งสัญญาณจากผิวไปสู่ระบบประสาทของ Space Marine เมื่อ Black Carapace โตเต็มที่แล้วเนี่ย มัน mature แล้วเนี่ย ตัว Neurosensor นะครับ เชื่อว่ามันคือเซ็นเซอร์ระบบประสาทนี่แหละ จะถูกติดตั้งลงไปใน Black Carapace นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย Space Marine จะสามารถควบคุมระบบต่างๆของ Power Armor ของเขาเนี่ย ผ่านความคิดได้เลยนะครับ คือมันเหมือนเป็นตัว interface นะครับ กับระบบของ Power Armor ของเขา ทำให้สามารถควบคุมฟังก์ชันต่างๆ ผ่านความคิดได้เลย โอ้โห สะดวกมากนะครับ เรียกดูข้อมูลนู่นนี่นั่นของเกราะตัวเอง หรือใช้ฟังก์ชันทั้งหลายผ่านความคิด สะดวกสุดก็ว่าทำไมมึงเทพจังเนาะ เกราะเนี่ยที่จริงแล้วซับซ้อนเกราะซับซ้อนขนาดนี้มันน่าจะมีแบบเหมือนแป้นคอมพิวเตอร์ไว้คุมเหมือนของ Predator อะถ้าใครเคยดูหนัง Predator แต่นี่ไม่ต้องนะครับ advance กว่าใช้ความคิดเลย ทำได้เพราะ Black Carapace นี่แหละ ล้ำไปกว่านั้นนะครับ ไอ้ Black Carapace เนี่ย มันเมื่อ interface กับ Power Armor ปุ๊บ แล้วต่อสายเข้ากับพวกรถถังหรือเครื่องบินเนี่ย Space Marine สามารถควบคุมเครื่องบินกับรถถังผ่านความคิดได้ด้วยครับ อืม แต่มันไม่ได้แปลว่าเขาไม่ต้องจับคันโยกหรือพวงมาลัยนะ เพราะว่าเท่าที่เราเห็นจากโมเดลเนี่ย Space Marine ก็ยังจับคันโยกยังจับพวงมาลัยอะไรกันอยู่เลย แปลว่ามันช่วยให้สามารถควบคุมบางฟังก์ชันได้นะครับ สะดวกขึ้นใช้ความคิดเอาไม่ต้องแบบว่าปล่อยมือจากพวงมาลัยหรือคันโยกทั้งหลายเนี่ยเพื่อไปปรับฟังก์ชันเปลี่ยน setting อะไร ใช้ความคิดคิดเอาได้เลย โกงไหมโคตรโกง ขอเสียง Iron Hand หน่อยครับ เทพ โอเค ครบทั้ง สิบเก้า ออร์แกนแล้วนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนรู้แล้วว่า Space Marine นั้นแบบ มันดูขี้โกงกว่าในเกมที่เราเล่นๆกันเนี่ย อีแค่ save สามบวกเนี่ย มันดูโกงกว่านั้นเยอะนะครับ ถ้าตาม lore แล้วก็ทุกคนคงอยากทราบแล้วว่า Gene Seed คืออะไรกันแน่นะครับ เชื่อว่าได้ยินกันบ่อยมาก Gene Seed Gene Seed เนี่ย แต่อาจจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ มันคือวัตถุดิบและพิมพ์เขียวในการสร้างออร์แกนทั้ง สิบเก้า อย่างที่เราเพิ่งได้พูดถึงไปในวิดีโอนี้ครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังมีคำถามอยู่ว่า Space การสร้าง Space Marine เนี่ยจำเป็นไหมว่าจะต้อง เอาเด็กอายุ สิบ ขวบมาผ่าตัดเท่านั้น หรือเด็กกว่าเท่านั้น จริงๆแล้วก็ไม่ได้จำเป็น นะครับ เพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ว่า มนุษย์บางคนเนี่ยที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย ถูกแปลงให้กลายเป็น Space Marine ได้เหมือนกันนะครับ แต่อาจจะได้รับความสามารถไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่า Space Marine ที่ ถูกสร้างมาตามขั้นตอนแบบที่เราได้พูดไปในวิดีโอนี้ ซึ่งมนุษย์พวกนั้นเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะเป็นพวก พวกพ่อบุญธรรม พี่น้องบุญธรรมของไพรมาร์กนะครับ ที่ตอนที่พวกเขากระจัดกระจายไปตามดาวทั้งหลายเนี่ย พวกคนสำคัญของเขาเนี่ย ก็ได้ถูกเอามาแปลงเป็น Space Marine นะครับ ก็ ทำได้ นะครับ คำตอบคือทำได้ แต่ว่า ขั้นตอนเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็คือผ่าตัดและ ใช้ยาอย่างหนักหน่วงเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพใกล้เคียงกันครับ ยังไงขอจบตอนนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนที่ฟังจนจบครับผม ขอบคุณครับ